คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาสู้บอสจุ๊บเหม่งนะครับ เข้าไป เข้าไปเอกจุ๊บเหม่ง
Hammer and anvil! Run, little rabbit!
จุ๊บเหม่ง
I'm not ready.
ผมมาเพื่อนๆอีกสองคนนะครับนักเวทแล้วก็เป็น warrior นะครับ warrior ที่เป็นสาย Warbringer นะครับ ทุบเข้าไป เราเน้นทุบ
Easy prey!
หลบน้ำแข็งโอ้หลบไม่ได้ ตีไป
Will not go unpunished!
ทุบสตัน
No escape!
วัน เราต้องให้เพื่อนเราแทงนะครับเราไม่ต้องแทงเอง ตีเข้าไป เข้าไป เจาะเกาะ ทุบ ตบ ทุบเข้าไป เจาะเกาะเจาะเกาะติดสตาร์ทแล้วทุบทุบ
To me! First one's iron! Run, little rabbit!
ไปอีก แปลงร่างแล้วเฟสสองแล้ว ทุบเข้าไปหลบ
Freezing gale.
คนน้ำแข็งเราหลบได้ หอนเหรอ
You are hunted.
วิธีการหลบตรงนี้นะครับก็คือ รอให้มันบ่นเสร็จแล้วเราค่อยหลบ โอเค ไปทุบต่อปึ๊บ เราได้เก็บแต้มขวดเลือดไปด้วยนะครับ
Endured. And hound now in tune.
ลบ
No tales were told.
ลบ
None new, none old. And their endless hunger grew ever stronger.
ลบ โอเคมันบ่นนานหน่อยแล้วก็หลบนิดนึงโอเค ตัวต่อครับ
Hammer and anvil!
หลบปริซึม โดนแล้วผมโดนแล้วอย่าโดนนะครับถ้าโดนเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะตัวทำให้เราเดินสโลว์ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะไม่มีรองเท้าวิ่งเร็ว
Freezing gale.
ก็หลบ
Requiem on high.
โอเคเลยครับ หลบ ชื่อแวบ ปึ๊บโดนละ ติดสตันพอดีทุบไป ทำโทษแบบนี้ต้องทำโทษ แตกแตกแตก ทุบแบบเบิ่มๆทุบไป ทุบตรงน้ำแข็งต้องดูให้ดีนะตรงที่พื้นที่ว่างเนี่ยคือเราไม่โดน damage ลบโอเค ไป ถอนอีกแล้ว
As night falls,
โอ้ยโอ้ยระวัง
winter's chill
บนเสร็จฉันก็หลบสิ
sought the unworthy.
หมดมา ปึ๊บ
Through an endless night,
ต้องมา
they wither and tarry. Forsaken frosts, as cold as death, of Beira's misery, the pack won't forget.
ลบ ชึบ
Requiem on high.
มาถึงก็เล่นด้วยปีซึมเลยจัดไป ไม่โดน
Freezing gale.
โอ้โหเต็มเต็ม
I will take out your heart
กินไม่ทัน ไป ดูที่พื้นนะครับ
and savor
ไม่โดนละอ้าว ดูที่พื้นนะบอกให้ดูที่พื้นโดนเลย
Solstice of pain.
โอ้โหเล่นอีกแล้วไปซึมอีกแล้ว ไม่นะจะตายโอ้โหนิดเดียวโอ้ยแจ็คกี้เพื่อนผมไปแล้ว ทุกก่อน เรียบร้อยลุยกันต่อไป ทุบไป หอนอีกแล้ว
The air grows colder.
แต่พอดีได้เก็บขวดเลือดด้วยเหลือ2ขวดละ
Agnar the Wound.
ต้องรับ ลบโอ้โหโดน
Agnar the Impaler.
ไป โอ้โหโดน
As swift as death. And imbued by the moon. Cursed or gifted. Branded and afflicted. Your veins soon chilled. Agnar shall slay again. Chilling frost.
มา เกือบจะ ครึ่งทางแล้วครับ
I will take out your heart and savor each bite.
ลุยกันต่อไป อ้าวโหโดนอีกแล้ว ลบ
Solstice of pain.
ไปลบโอ้โห ลบ ไม่โดน
Desolation.
นี่แหละฟรีจังหวะนี้ฟรี ตีไป
I will take out your heart
ให้มันตีเพื่อนไปไม่ต้องตีเรา
and savor each bite.
โอ้ยตรงนี้ โอเคไม่โดน โอ้โหหลบ
Desolation.
ไปดิเอาสตันดิ ลุมถึงลุมถึง ตีไป
Requiem on high.
โอ้โหโดนแล้วเริ่มแล้ว
Gale. I will take out your heart
ตัววน น้ำแข็ง
and save Your pulse quickens. The eternal and pure.
ต้องทนฟังเขาบ่นหน่อยนะ
With bloodlust empowered. Our Azamir endured. But soon all were devoured. In unending war, death waited at the door. Then hour by hour, men fell as summer south.
โอ้โห โดน ลบโอเค
Chilling frost.
ฟรีทุบฟรี เอาแล้ว พอเขาเข้าแบบเลือดเขาเหลือประมาณ 20% นะครับเขาจะลงเป็นแบบปริซึมเป็นสีแดงละรู้สึกว่าทำให้สถานะติดสถานะแบบ
Ravenous.
เลือดไหลนะ กระดูกหัก มันจะตาย ลบเร็วโอ้โหเพื่อนผมชุบอยู่
Desolation. I will take out your heart
ต้องให้พระเอกโชว์
and savor each bite.
เฮ้ย ตีไป
You are hunted.
เพิ่มความยากมากขึ้น มันจะลงอัตโนมัติด้วยนะเอาเรียบร้อยครับแจ็คกี้ไปแล้ว แจ็คกี้ไปแล้ว
The pack suffered but endured,
ชุบไม่ได้ด้วยตรงนี้ มันจะนัวๆหน่อยตรงนี้
and howled now in tune.
ลบ
No tales were told, none new, none old, and their endless hunger grew ever stronger.
เฮ้ยจะตาย โอ้ย
Chilling frost.
ตีฟรี
I smell your blood, and I am
อุ้ย จังหวะ นี่หลบก่อนน้ำแข็งโอ้โหโดน ทุบ
freezing gale.
ทุบไป ไปหลบโอ้โหเพื่อนเราก็ตายแล้ว เดี๋ยวผมคน เดียว
I will take out your heart
จัดไปแบบโซโล่แบบเบิ่มๆทุบไป
and savor each bite.
โอ้ยตื่นเต้นไปทุบ นี่ นี่
Freezing gale.
ตีหมาของจริงตีไปตีทุบ ทุบ ทุบทุบ
As night falls, winter's chill
รู้สึกว่าเริ่มตึงแล้ว ว่าตึงมานานแล้ว
sought the unworthy.
เฮ้ย
Through an endless night,
ฉันต้องการหลบก่อน
they wither and tarry.
อย่าเพิ่งลุม หลบ
Forsaken frosts,
หลบเลย
as cold as death, of Bayra's misery.
ทุบ ไป
The pack won't forget. I will take out your heart
มา สู้กันต่อ
and savor each bite.
ทุบ ไม่โดน ปีก หากินกับท่านี้เอออย่าตายอย่าตาย
Freezing Beira.
ลบ ทันไป ทุบต่อ ใส่แล้ว
I smell your blood, and I am ravenous.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุบแล้ว ตีตีตีโอ้ยโดนตีตี
Desolation.
ตีหมาของแท้ โอ้ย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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
I smell your blood,
ต่อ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  ไอ้
and I am ravenous.
โอ้ยโดน ตุ๊บไป
Desolation.
อย่าหยุด อย่าหยุดตีหอนอีกแล้วโอ้โห เก็บเลือด ก่อนเก็บเลือด
The air grows colder. Agnar the Ruined. Agnar the Impaler.
เอ้ย เติมเลือดก่อน
As swift as death. And imbued by the moon.
ตี
Cursed or gifted.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Branded and afflicted. Your veins soon chilled.
ตีตาย
Agnar shall slay again. No mana.
ลบ ได้
I will take out your heart
สู้กันยกสุดท้ายแล้วจัดไป
and savor each bite. Desolation.
เรื่อยๆ เคาะไปเคาะเคาะ นี่ skill หากิน โอ้ยลบ
I will take out your heart and savor each bite.
เอ้ย
Killing frost.
จบแบบเท่ๆหน่อยเอ้ยเฮ้ยชนะแล้ว